อ่ะ อันนี้ก็ได้ฟูเส้นแรก ร้อยตรงนี้ ร้อยใส่ตรงนี้ ร้อยลงนี่ แล้วก็ผ่านตรงนี้ คล้องนี่ ก็ร้อยผ่านรูนี้ ร้อยผ่านตรงนี้ ก็ร้อยผ่านตรงนี้ แล้วก็ผ่านตรงนี้ ผ่านตรงนี้ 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 แล้วก็ดึงผ่านมาทางนี้ หมุนตะขอมาทางนี้ ก็ร้อยสลูตะขอ ดึงตะขอมาทางนี้ มีเส้นแรกจบแล้ว เส้นแรก เส้นที่สอง
น่าจ่างมาหน่อย
หมายจิตไปไหน
ตรงนี้
ทำไม พูดไม่ได้จิตมันยังไม่ลงมาหรอ
ตรงนี้ ผ่านที่เดิม แล้วก็ใส่เส้นนี้ ก็ร้อยเข้านี่ ก็ร้อยผ่านตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้จะร้อยขึ้นตรงนี้ ผ่านตะขอออกมา ร้อยเส้นนี้ หมุนตะขอลง นี้เสร็จแล้วได้ผูก งานแบบนี้
อันนี้เป็น ด้ายเข็ม
อันนี้เป็นด้ายเข็ม
อันนี้ด้ายเข็มเส้นแรกนะคะ สอดรูตรงกลาง สอดตัวพันด้ายข้างบน
แม่ไปว่าเขาหน่อย งานเราก็จะลอย เอาเอหกทั้งหมดเนี่ย เราจ้างเอหกไปเลย
ก็สอดตัวเกี่ยวด้ายก่อนนะคะ
เห็นหู้ว่าล่ะ แนวหู้ถือเลยเข่าแล้ว เอาแว่นขยายแล้วยัง
เรียบร้อย
ที่ยังเรือบานแล้ว อยู่
ไปไหม
ใกล้ๆเรือบาน เดินไปกับโบ เดินไปกับโบ ตัดประทัน เราอยู่เที่ยวเที่ยว เขามาตัดสาวันจันทร์เขา ไปหลาย หลายงานปากน้ำดี โอ้ย ใช่ ไป เขาไปบ่าย
เรียบร้อย
ไม่สอดเข็ม
ต้องสอดเข็มด้วยเหรอ
ได้เข็มสองเส้นด้านบนจะสอดตรงเข็มทีละเส้น
ถ่ายยัง
อันนี้ถ่ายแล้วอันนี้ยังตึงอยู่ปะ
ตึง
ตึงอยู่
เส้นกลางตึง
รู้ได้ไงว่าเส้นกลางตึงอะ
แล้วก็ มันจะเป็นแบบนี้
ก็คือมันจะย่นย่นใช่ปะ
มันจะย่นย่น ดูทั้งหน้าทั้งหลังเราจะรู้ว่ามันตึงเพราะว่ามันจมเกินไปเส้นกลาง เราก็มาไล่ดูว่าเส้นไหนมันเป็นของตัวไหนมันเป็นของตัวนี้เราก็หมุนออก
อ่า
ไม่ต้องหมุนเยอะ เราก็เหยียบดู ถ้ายังตึงอีกก็หมุนออก แล้วก็ตัวนี้มันงอกขึ้นมามันไม่สวยก็คือด้ายมันหย่อนด้ายมันหย่อน
งอกคืออันไหนอันไหนคืองอก
เส้นแรกเราจะดู เป็นด้ายเย็บด้ายเข็มแรกอะ ด้ายเข็มแรกก็คือ เราจะดูด้านหน้าด้านหลังเวลาเราปรับด้ายถ้ามันงอกขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าด้ายมันหลวม
คือมันนูนๆเป็นเส้นๆออกมาใช่ปะ
มันนูนๆแสดงว่าด้ายมันหลวมแล้วก็หมุนเข้า หมุนเข้าแล้วก็เหยียบดู เหยียบดูแล้วก็ดึงดูว่ามันตึงไหม เราก็มา เหยียบไหม ถ้ามันยังไอ้นี่อยู่เราก็หมุนเข้า
ถ้ามันยังตึงอยู่ หมุนเข้าของพี่นิดพี่นิดหมุนทางขวาคือหมุนออกนะ
เดี๋ยวเราถ้าเป็นเข็มแรกคือเข็มเราต้องดูก่อนว่า ด้ายเส้นไหนก็คือสองเข็มเนี้ยถ้าเข็มในจะเป็นด้ายตัวจะเป็นเข็มกลางจะเป็นเข็มในแต่ถ้าเข็มข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นเข็มด้ายเข็มข้างนอกเข็มแรก
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็
อ๋อที่พี่นิดบอกว่าเมื่อกี้ด้ายงอกด้ายงอกก็คือด้ายเส้นมันคลายออกมา มันมีรอยนูน
เส้นมันคลายออกมามันเป็นรอยนูนอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเราปรับคลายเกินไปก็คือต้องทำให้มันตึงขึ้น
ก็คือหมุนเข้าหมุนเข้านิดนึงไม่ต้องหมุนเยอะปรับทีละนิด
อ่า
แล้วก็เวลาปรับด้ายให้ดูทั้งหน้าทั้งหลัง ให้พลิกดูตะเข็บข้างหลังด้วยว่ามันสวยไหม
อื
ก็ต้องปรับ แล้วก็
ปรับหมุนขวาคือให้ตึงปรับหมุนเข้าคือให้คลาย
หมุน แล้วก็ถ้าด้ายกลางเข็มข้างในเนี่ยมันยังตึงอยู่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ ด้ายมันยังตึงอยู่ เราก็คลายออก คลายออกไม่ต้องเยอะ แล้วก็เหยียบดู ว่ามันสวยหรือยัง ก็ทำดูอย่างนี้ อย่างเงี้ย
อ๋อ
ปรับออกนิดนึง เป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือสวยแล้วใช่ไหม
อันนี้คือสวยแล้ว
อาม่ากินข้าวยังครับ
อันนี้คือสวยแล้วเราดึงก็ มันก็จะไม่ตึง
คือไม่ตึงมาก
ไม่ตึงไม่หย่อน แล้วก็แล้วแต่ผ้าด้วยว่าผ้าบางหรือไม่บางเราปรับได้เราต้องดูผ้าต้องเย็บดู ถ้าเราโค้งอย่างนี้เวลาได้มัน หย่อนหรือมันไม่หย่อนเราต้องดูอย่างนี้
ดูยังไงอ่ะ
ก็คือ ถ้าสมมุติว่าได้มันหลวมมันก็คือมันหย่อน เราก็มาดูตะเข็บมันจะแตกออกแต่ถ้าได้มันพอดีมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะไม่แตกออก เราก็มาดูด้านนอกของเสื้อที่เราจะโพ้งนะ แล้วก็โค้งก่อน โค้งก่อน แล้วก็ มาดู ด้านนอก ถ้าอย่างนี้ก็คือได้มันสวยแล้วมันไม่แตกออกมามันไม่เห็นรอยตะเข็บอ่ะ ไม่เห็นได้อ่ะก็คือสวยแล้วแต่ถ้ามันยังเห็นอยู่เราก็หมุนเข้า
อ๋อ หมุนเข้าคือปรับให้หย่อน
ก็คือปรับ
เข็มการเปลี่ยนเข็มอะค่ะตรงเนี้ยคือจะอยู่ด้านหน้าด้านหน้าคือต้องมีร่องผ่ากลางเป็นซีกแต่ว่า ถ้าด้านหลังอะมันจะเป็นด้านนี้ก็คือที่เป็นเว้าไม่เท่ากัน อันนี้จะเอาไว้ด้านหลังนะคะ อันนี้คืออยู่ด้านหลังส่วนนี้ที่เป็นเว้าอันนี้คือให้เข็มหันหน้าเข้าหาเราก็คือตัวนี้ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเข็มให้ดูนะคะ
แล้วก็ สอดเข็มเข้ารูตรงนี้ แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดแล้วเราก็หมุน น็อต
หมุนน็อตตามเข็มนาฬิกานะคะ
หมุนน็อตยึดเข็ม แน่นแล้วเราก็ดึงดูว่ามันแน่นไหม แล้วก็ใส่เข็มสอง ดันขึ้นไป แล้วก็ดึงดู เข็มด้านในจะไม่เท่ากันเข็มใส่จะไม่เท่ากันด้านนอก จะลึกกว่าด้านในมันจะยาวกว่าด้านนอกจะสั้น
อ๋อก็คือด้านนอกจะสั้นกว่าด้านใน
ด้านในจะยาวกว่า
โอเค ที่ปรับถี่ปรับห่างของเส้นด้ายค่ะจะมีวิธีอยู่2วิธีก็คืออันแรกก็คือกดปุ่ม ตัวนี้
ตรงตัวนี้
คือกดปุ่ม ตัวสีดำๆเนี่ยค่ะค้างไว้ เสร็จแล้วก็มาหมุนปรับตรงนี้ คือปรับตรงล้อด้านหลัง พี่ลองปรับคือถ้าสมมติเลขมันน้อยประมาณเลข1เลข2คือปรับถี่ค่ะยิ่งเลขมากยิ่งห่าง
ก็คือหมุน
มันจะมีล็อกของมันอะคือถ้าสมมติหมุนไปเรื่อยๆ
หมุนรอบหนึ่งก่อน
เอาลองเลข1ก่อนพี่นิด หมุนกลับมาลองเลข1ก็คืออันนี้จะลองปรับถี่ให้ดูนะคะ
มันก็จะถี่จะเหยียบไม่ค่อยไป
เนี่ยเส้นด้ายมันก็จะถี่ออกมาอย่างนี้พี่นิดลองเย็บกับผ้าให้ดูนะ นี่ถือว่าถี่ยัง
ถี่แล้วนะ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะลองปรับห่างดูนะคะ ปรับห่างก็คือกดปุ่มนั้นค้างไว้เหมือนเดิมปุ่มสีดำๆข้างล่าง เสร็จแล้วก็มาปรับ หมุนเอาประมาณเลข5อันนี้มันเริ่มห่างแล้วใช่ไหม
เริ่มห่างแล้ว
และอีกวิธีหนึ่งที่กับสำหรับการปรับถี่ห่าง ก็คือ เปิดฝา ออกมา เสร็จแล้ว มันก็จะมีปุ่ม ตรงนี้ ยังไงอะ ค่ะแล้วก็ไขน็อต
หมุนตัวนี้
ไขน็อต
นิดเดียว
นิดเดียวให้มันคลายออกอะค่ะ
เดี๋ยวนะ
ก็หมุนแกนด้านบน
หมุนแล้ว ก็กดลง ตัวนี้ แล้วก็หมุนกลับ
หมุนให้มันแน่นเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
หมุนให้มันแน่นเหมือนเดิม
ก็คืออันแรกก็คือไขน็อต
ไขน็อตตัวนี้
ตัวนี้ไขน็อตตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปไขด้านบน
ด้านบนไม่ต้องไขก็ได้
คือถ้าสมมติมันกดลงด้านบนก็ไม่ต้องไข ถูกปะ
ก็คือไขน็อตตัวนี้
อ่ะฮะ
เราก็นี่เอาขึ้นก่อน ไขก็คือหมุนน็อตตัวนี้นิดนึง แล้วเราก็เอามือกดตัวนี้ลง
ค่ะ
เราหมุนออกแล้วก็มือกดตัวนี้ลง ตามเลขที่เราจะใช้ว่าเลขไหน
ถ้าสมมติเลขยิ่งมากมันก็ยิ่งห่าง
ยิ่งห่าง
ถ้าเลขยิ่งน้อยก็ยิ่งถี่
ยิ่งถี่
อ๋อ
แล้วเราก็หมุนกดไว้แล้วก็หมุนกลับให้มันแน่นเหมือนเดิม
หมุนกลับคือหมุนไปทางขวาถูกปะ
ให้มันแน่นเหมือนเดิม
โอเคแค่นี้แล้วก็ ลองเย็บ
ลองเหยียบดู
อันนี้ประมาณเลข3
ตัวนี้เลขอะไร3 ครึ่ง
ประมาณ3ครึ่ง
ประมาณ3 ครึ่ง
นี่ลองเหยียบกับผ้า เลข3 ครึ่งตะเข็บมันก็จะประมาณนี้ก็จะกลางๆ
ห่าง
ห่างอันนี้ถือว่าห่างไหม
ห่างอันนี้ถือว่าห่าง
ห่าง
ถ้าเราเย็บผ้าธรรมดา
ถ้าเย็บเสื้อยืดประมาณนี้ก็โอเค
ประมาณนี้ก็ถือว่าห่าง ต้องวัดดูว่า ถ้ามาตรฐานก็คือ11ฝีเข็มต่อนิ้วต่อ1นิ้ว
ก็คือประมาณเลข1 ครึ่ง 2 ประมาณนี้
ก็ประมาณ2 ครึ่ง
จะเป็นการปรับช่วงความกว้างของ
ตะเข็บ
ตะเข็บ ก็คือถ้าสมมติอันเนี้ย ตะเข็บมันกว้างเกินไป เราต้องการที่จะปรับให้มันแคบลงนะคะตะเข็บคือช่วงความกว้างก็คือความกว้างของนี้อันเนี้ยคือความกว้างของมันถูกปะ
มันใหญ่ใหญ่ไป
สมมติมันใหญ่เราจะทำให้มันเล็กลงนะคะวิธีการทำก็คือ จะต้องปรับช่วงใบมีดพี่ทำ
หมุนน็อตตัวนี้
ลึกมาก หมุนน็อตตัวนี้
คลายน็อตออก
ค่ะคลายออก
แล้วก็กดใบมีด กดใบมีดเข้า แล้วก็ กดใบมีดเข้า
เอาหมุนน็อตหมุนน็อตใหม่ดิหมุนน็อตตัวไหน
หมุนน็อตตัวนี้ ถ่ายเข้า
อ๋อน็อตจะอยู่ตรงนี้อะหมุน
หมุน แล้วก็
หมุนฝั่งซ้ายก็คือหมุนเดียว
คลายออก
อ๋อคลายออกอ่ะ
คลายออกนิดนึง แล้วเราก็มากดใบมีดเข้า เอามือดันใบมีดเข้า
ถ้ายังไม่เข้าก็ต้องคลายออกอีก
แล้วก็มากดใบมีดเข้า
อ่ะ
กดเข้าทีละนิด
ให้ช่วงบนใบมีดมันติดกับช่วงช่องร่องของจานถูกปะ
ไม่ต้องให้ติดมากเพราะเดี๋ยวมันจะติดตีนผี
อ๋อก็คือติดนิดเดียวคือให้ช่องของความกว้างมันลดลงให้มันแคบลง
ใช่
อ่ะ
แล้วก็ล็อกใบมีด
ก็คือ
ที่เดิมที่เราคลายน็อตออก
อ่าฮะก็หมุนล็อก
เราก็กดค้างไว้แล้วเราก็หมุนน็อตเข้า
อ่า
ให้แน่น
อ่า
แล้วก็มาปรับ
ใบมีดบน
ใบมีดบนก็คือน็อตตัวนี้
อ่า
แล้วก็คลายออก
มีแรงวะเนี่ย
แล้วก็ ขยับใบมีดให้เข้าหากัน อย่างนี้
อ่า
พอใบมีดมันชิดกันแล้วก็ล็อกก็คือ
หมุนน็อตล็อกอีก
หมุนน็อตล็อก
อ่า
อย่างนี้
อ่า
แล้วก็มาปล่อยใบมีดด้านล่างที่เดิม
อือฮึ
ที่เราล็อกอ่ะก็คือปล่อยให้มันเด้ง มาชิดกันเพราะว่าใบมีดมันจะไม่หลวม
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะตัดผ้าไม่ได้ให้มันเด้งมาชิดกัน
ชิดคือยังไงถึงมองว่าชิดอ่ะ
ก็คือมันจะเข้ามาชิดกันเดี๋ยวมันพอเราล็อกตัวบนอ่ะเรามาปล่อยตัวล่าง
อือฮึ
มันก็จะเด้งออกมาเองมันจะชิดกันเอง
อ๋อ
แล้วเราก็หมุนยึดเหมือนเดิม
ก็คือพอยึดตัวบนเสร็จมาปล่อยตัวล่างมันก็จะเด้งเข้าล็อกอัตโนมัติแล้วก็มาหมุนให้มันเข้า
มาหมุนให้มันเข้าเหมือนเดิม
อ๋อโอเค
ก็
อันนี้เป็นหลังจากที่เราปรับช่วงใบมีดให้มันแคบลงนะคะเราจะลองเย็บให้ดู เนี่ยค่ะมันก็จะแคบลงกว่าเดิม เหยียบให้หมด เหยียบมาให้หมดเลย
โอ้ยเป็นไหมเนี่ย
โอเคนะคะ แล้วเสร็จเราลองมาเทียบกัน
โอ้ย
เนี่ยค่ะ
เป็นไหมเนี่ย
เนี่ยค่ะตะเข็บมันก็จะเล็กกว่าช่วงแรกที่เราเหยียบมานะคะ
ปานี
ก็คือดูช่วงสองช่วงอันนี้ กับอันนี้ ก็คือถ้าปรับแคบแล้วมันก็จะแคบกว่าแต่มันก็จะได้นิดหน่อย